สวัสดีครับเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนวันนี้เราก็จะมาสุ่มตามหา ไอ้แปลง spy กับดัก spy นะ ว่ามันจะได้ไหม มาต่อกันเลยดีกว่า ตัดสินใจได้แล้วนะครับ คือแต่มันไม่ออกมาเลยไง แต่ก็อยากได้ จะมาบ้างหรือเปล่า F ไม่ออกเลยนะ เราสุ่มไปเยอะมาก อ่ะมาละ ไม่ใช่ เนี่ยชอบเป็นแบบเนี้ยเกมอ่ะ จะมาไหม X เรายังไม่ได้ X สักชิ้นหนึ่งเลยนะเนี่ย รู้ไหม A มาละ แล้ว X ล่ะ ดูอ่ะ ล็อกเกินนะบางที X มาอีกแล้ว แต่จะได้ X ใน EVX ไหม ไม่ได้ อะไรอ่ะ ไม่มาเลยอ่ะ X มาหนึ่ง ขาด2ชิ้น 2ชิ้น ไม่มาเลยครับ เราต้องตามหา X 3ชิ้นเลยนะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วหรือเปล่านะ ไม่มาครับ A บวกยังยากเลย นะ ดูดิ เปิดกุญแจครับ เอ้ย ไม่ใช่กุญแจ คะแนนของขวัญ จะได้ไหมอ่ะ เพราะมีเมียเราต้องการตัวนี้ เอ้ย ต้องการจี้นี้ ไม่มาเลยเหรอ โอ้ ทำไม GX ไม่ออกง่ายจังอ่ะ GX ที่ไม่ใช่วัตถุดิบ เต็ม เต็มได้ไงวะเนี่ย ตั้ง800ช่อง เล็บอิงซี ไม่ได้เลยอะ มาต่อครับ เอาให้หมดเลยเอาไหมเนี่ย ไม่มาครับ S S แน่นอน S แน่นอน ไม่ใช่ โห ไม่มาเลย อันนี้ A บวกมาครับ เมื่อวานโกยเพชรทั้งคืนเลยนะ จะหมดไปง่ายๆแบบไม่ได้อะไร ไม่ได้นะ X มา X ต้องมา X ต้องมา ในอีเวนต์ X ในอีเวนต์ต้องมา ต้องมา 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 ไม่มา มันต้องมาสิ มันจะยากเลยนักหนา A มาครับ โห อีกอันนี้ <coughs> เอามาเป็นอีกอันนี้ยังจะดีกว่าอีก มาไหม อ่ะ A บวกครบครับ แต่ X ยังไม่ครบ อย่างยาก โห อีอันนี้อีกแล้ว จะได้ไหมอ่ะ นี่ยอมเผาเพชรหมดเลยเนี่ย A มา2ครับ โห X ไม่มาเลย มาไหม มาไหม X มาไหม มาไหม ถ้ามาเราก็จะเหลืออีกแค่อันเดียว แต่ถ้าไม่มาก็เหลือ2อันเหมือนเดิม A มาไปแล้วแล้ว X อะ โอ้โห อีกระดิ่งแมวนี่ ไม่มาครับ ทำไมคนอื่นปิดกันน้อยจัง เราได้ อ๋อ เราได้อันนี้แล้ว หมีเนอร์ ได้ออฟอะไร ค่าก่อสร้างครับ เนี่ย จี้หลักยังไม่ได้สักอันนึงเลยอ่ะ ไหนวะ นี่ไง มีเพชรเยอะก็หมดเยอะ มีเมียเราจะได้เอาออกมาเล่นแบบเต็มประสิทธิภาพ ป้ายนะ อีก500นี้ถ้า X มาเราจะต่อ แต่ถ้าไม่มาเราก็ต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ สุ่มมาเยอะแล้วเนี่ย จะพอหมื่นแล้วมั้ยเนี่ย ไม่มาอีกแล้ว สุ่มมาหลายคลิปแล้วนะ นอกคลิปก็สุ่มนะครับ เต็มอีกแล้ว S มาไหม X กลับมาแต่วัตถุดิบมาไหม ไม่มา อะไรกันครับ ยากเกิน ดูดิ โห มาแต่อะไรอ่ะ S มาไหม ไม่มา ล็อกเก่งมากนะเกม ขายก่อนครับ ขาย มา ต่อครับ มันจะยากอะไรนักหนา ให้อีกพันหนึ่งอะ โหและ S ไม่ออกมาเลยครับ ไม่มาเลยครับ ไม่มาเลย B ล้วนอีก โอ้โห มาไหม ไม่มา ยากเกินแบบเนี้ย S มาครับขาดชิ้นเดียว มาหน่อย มาหน่อย ชิ้นเดียว มาหน่อยครับ มาหน่อยครับ อีกแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น มาเลย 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 ออกมาเลย ออกมาเลย X นะ X ออกมาเลย ออกมาเลย มาเลย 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 โอ้โห A บวกเกินแล้ว เอา S มาอีกชิ้นเดียวอ่ะ อย่าล็อกดิ จะล็อกทำไมอ่ะทีมงาน อย่าล็อก อย่าล็อก ล็อกเก่งอ่ะ ล็อกเก่งจริงๆS มา ต้องมาแล้ว มันต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว ต้องมาแล้ว ไอ้ชาย อันนี้แหละ อันนี้แหละ ขอให้เป็น S ในอีเวนต์ โอ้ ไม่ใช่แหละ อะไรอ่ะ โอ้ หมดแล้วเนี่ย เพชรฉันจะหมดแล้ว โอ้โห ทำไมยากจัง มา ไม่มี S นี่ ได้ A มาเท่าไหร่กี่อันแล้ววะเนี่ย X มา ในอีเวนต์ ขอเป็นในอีเวนต์ ในอีเวนต์ ในอีเวนต์ โอ้โห มาหน่อยมาหน่อย ไม่มาเลยไม่มาเลย เออฮะ มาออกมาในของฟรีอีกสักอันหนึ่ง เพชรจะหมดแล้วเนี่ย ขาดอันเดียวอ่ะอะไรมันจะยากขนาดนั้นเลยเหรอ ขาดอันเดียว โอ้ยอันเดียวนะมันจะยากอะไรขนาดนั้น เอาขายไปดิ ขายไปก่อนเยอะเกิน เหมือนเอาเพชรแลกทอง ขาดอันเดียวว่ะโห GM เห็นใจหน่อยเถอะ และแพ็คก็ไม่มีอะไรมาขายเลยเนาะน่าจะมี X สักอันมาขาย มาไหม S มาหน่อย S X ไม่มาเลยอ่ะ เออ X X ต้องมานะ X ต้องมา X แบบ อีเวนต์ ในอีเวนต์ต้องมา อะไรอ่ะคือมันขาดอันเดียว ไม่มาเลยครับ A บวกก็เกินอยู่นั่นแหละ A ก็ไม่มาเลยเนี่ย ดูดิขาดอันเดียวล็อกไว้ให้ใครอ่ะ โอ้ น่ะ ไม่มาเลย ดูดิ มึงมาให้กูหน่อยก็ได้ ล็อกไว้ให้ใครล่ะครับ ล็อกไว้ให้ใคร หมดไปเป็นหมื่นแล้วเนี่ย ยากไปไหม เกมแม่งโคตรล็อกอะ โหบีล้วน ไม่มีแสง X เลยอะและมีแสง X มาในอีเวนต์ก็ไม่มา มาไหมอะ อันสุดท้ายเนี่ยจะมาไหม ดูดิ แม่งยากเกิน ล็อกไว้ให้พ่อมึงเหรอ หมดแล้วเนี่ยเพชรเนี่ย จะมาไหม รอสักเป็นหมื่นห้ากว่า เพื่อมันอันเดียว มันมาถึงขั้นนี้แล้วทุกคน เราต้องจัดสักหน่อย มา แดกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ้าวมันซื้อได้อีกเหรอ ใช่ไหม อ๋อ อันนี้มันซื้อไม่จำกัดหรอครับ หรือว่าไม่ได้ของ ไม่ได้ของ เอาจีโน่ฉีกปาก โดนจีโน่พี่น้ำสักหน่อย ได้มาแล้ว เรียบร้อย นี่กับดักสปริง แถมได้ออฟอันนี้มาด้วยครับ อันนี้แรกแล้ววัตถุดิบไม่หายไปนะออฟ ปิดครบทุกจี้ หมื่นกว่า นะครับ ถ้าเว้งหน้าเป็นเว้งอมดาวทำไงวะเนี่ย ลูกอมดาวน้อยต้องใช้เพชรหาไง งั้น เราจะทำอะไรอ๋ออัพ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับทุกคนก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับผมก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมทุกคนปีกเว้นกันไปเท่าไหร่บ้างก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยเป็นวิทยาทานหรือทำให้ผมอิจฉาได้นะครับผมถ้าปีกน้อยกว่าผมนะครับ เดี๋ยวสิ เราไม่มีที่อัพ โอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวจี้นี้กับหมวก Black Edition นะครับ ก็มาเจอกันครับทุกคน บ๊ายบายครับ